Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน
คุณสวัสดิ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณวัชรินทร์ สวัสดีครับ คุณสุชาติครับ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ
อาจารย์ดัดผมใหม่ด้วย
เช้านี้ดูสดใสค่ะอาจารย์คะ
ครับ สดใสเลย
ครับขอบพระคุณครับครับก็
สีเสื้ออาจารย์ก็ไม่ยอมแพ้เราเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะเราต้องสีสันสดใสครับ ครับ
ครับ เป็นยังไงครับอาจารย์ครับ เรื่องของสรุปเรื่องของความคิดของการเป็นศูนย์กลางของอาเซียนของสหรัฐกับการประชุมครั้งนี้ครับอาจารย์
เอ่อแน่นอนว่าสหรัฐเองเนี่ยก็มีหลายๆ agenda นะครับที่อยากคุยกับผู้นำอาเซียนนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องที่สหรัฐเองก็มองว่าเป็นช่องเปิดทางด้านยุทธศาสตร์ที่จะเข้ามา engage กิจการในภูมิภาคนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าอาเซียนเองทั้งจริงๆแล้วเดินทางไปครั้งนี้เนี่ยเอ่อเก้าประเทศนะครับ
ฮะ
เห็นว่าเป็นผู้นำแปดประเทศ แล้วก็คุณล็อกซินซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของฟิลิปปินส์ก็ไปแทนโรดริโกดูเตเต้นะครับเพราะฉะนั้นก็เก้าประเทศที่เดินทางไปเนี่ยก็ไม่มีใครหลุดนะครับ
อืม
ทุกคนเนี่ยยังคงยืนยันจุดเดิมจุดยืนเดิมนะครับของ
อืม
อืม
อาเซียนว่าหนึ่งก็คือเราไม่ต้องการการแทรกแซงจากประเทศภายนอกนะครับ แล้วเราก็บอกว่าแล้วถ้าเกิดว่าประเทศมหาอำนาจภายนอกอยากจะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับอาเซียนเนี่ยต้องยึดหลักการที่เรียกว่าอาเซียน Centrality หรือว่าการมีอาเซียนเป็นจุดศูนย์กลางนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม อืม
ความเชื่อมโยงทางด้านเศรษฐกิจนะครับ หรือว่าเรื่องของการที่สหรัฐอเมริกาเองต้องการที่จะยกระดับนะครับความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับสหรัฐจากเดิมที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์นะครับ strategic partner ให้กลายเป็น comprehensive strategic partner อย่างเงี้ยนะครับ อาเซียนเองก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าโอเคเราพร้อมรับทุกคน แต่ว่าสหรัฐจะมาใช้ทางลัดแบบจัดประชุมแบบนี้แล้วขอเป็นเลยคงไม่ได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นสหรัฐไปต่อคิวก่อน
อืม
เดี๋ยวมี assessment process นะครับ ต้องมีเรื่องของการประเมินก่อนว่าเออเราควรจะยกระดับคุณหรือไม่
ฮะ
แล้วเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งซึ่งก็จะมีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนสหรัฐครั้งที่สิบนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
การที่แสดงเจตจำนงอย่างนี้เนี่ยมันก็ มันก็ทำให้เห็นนะครับว่าจริงๆอาเซียนเองก็มีอำนาจต่อรองนะ ไม่ใช่แบบพี่ใหญ่อย่างสหรัฐขออะไรมาก็รีบส่งให้ทันทีนะครับ
อืม
อืม
หรืออย่างในกรณีที่สหรัฐต้องการกดดันเช่นต้องการที่จะพูดถึงเรื่องของเมียนมาใช่ไหมครับ
อืม
ฮะ
เพราะว่าเมียนมาเนี่ยเราคุยกันในรายการหลายครั้งแล้วว่าเป็นพื้นที่ทำเลที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่เชื่อมโยงทั้งเอเชียใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เอเชียตะวันออกนะครับ
อืม
แล้วก็หลังๆเนี่ยเราก็ได้ยินเยอะนะครับในเรื่องของการที่จะมีการส่งกองกำลังที่ไม่ติด สัญชาตินะครับคล้ายๆเป็น เอ็น จี โอ เป็นภาคประชาสังคมเนี่ยเข้าไปสนับสนุนกองกำลังหลายๆกลุ่มชาติพันธุ์ในบริเวณตะเข็บชายแดนของเมียนมาอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เราเองก็ยืนยันกับสหรัฐนะครับว่าเอ้ยเราไม่ต้องการให้มหาอำนาจภายนอกเข้ามา จัดการประเด็นนี้นะ เพราะว่าอาเซียนเองเนี่ยได้เคยคุยกันไว้แล้วตั้งแต่ ยี่สิ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
นั่นก็คือเรื่องของ five point consensus หรือว่าฉันทามติ ห้า ข้อ
อืม
ฮะ
เพราะฉะนั้นอาเซียนเองก็จะยึดมั่นในหลักการนี้นะครับ
อืม
อืม
เช่นเดียวกับเรื่องของยูเครนครับ ที่สหรัฐเองก็ต้องการอยากจะให้เราทำ secondary sanction นะครับ อยากจะให้คว่ำบาตรทางอ้อมกับรัสเซียนะครับ อาเซียนเองก็ยืนยันนะครับ ว่าโอ๊ยอาเซียนเคารพในกติกานะว่า เราจะไม่แทรกแซงกิจการภายในของคนอื่นนะครับ เราเคารพในเรื่องของบูรณภาพแห่งดินแดนนะครับ แล้วเราก็เคารพแล้วก็ไม่ต้องการให้ใครล่วงละเมิดอำนาจอธิปไตยของใคร เพราะฉะนั้นดังนั้นใครทำอะไรผิดหลักการอย่างเงี้ยเราก็เราก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเอ่ออยู่ดีๆเราคุยกับสหรัฐแล้วเราจะไปคุยเรื่องของคนอื่น
อืม
หรือสหรัฐคุยกับอาเซียนแล้วจะไปคุยเรื่องของคนอื่นเนี่ย
อืม
มันคงจะไม่เหมาะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เราก็ไม่เราก็ไม่เราก็ไม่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 ไปร่วมหัวจมท้ายกับสหรัฐในเรื่องของการคว่ำบาตรแบบนี้
อืมอืม
ลึก
นะครับ
อืม
ลึกการท่าทีของอาเซียนเป็นแบบนี้เนี่ยทำให้สหรัฐเขาไม่พอใจไหมครับอาจารย์ดูท่าทีแบบว่าเดี๋ยวนี้เล่นตัวนะอาเซียน
อืม
ผมผมคิดว่าสหรัฐไม่สามารถจะโกรธเราได้ เพราะว่าสิ่งที่เอ่อเราทำเนี่ยมันคือการยึดมั่นในกฎกติกาสากล
อืม
อ่า
ถูก
อืม
เอาเว้ย
ไหมครับว่ากฎกติกาสากลสหประชาชาติใช่ไหมครับที่มีสมาชิกอยู่ทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศเขาก็ยอมรับในกฎกติกาแบบนี้กัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราพิทักษ์ผลประโยชน์ของเราเองโดยการที่เรายึดมั่นในหลักการนี่ใช่ไหมฮะเราไม่
อืม
ฮะ
ได้ทำอะไร
อืม
และในความเป็นจริงก็ไม่ใช่ว่าการประชุมที่นี้สหรัฐจะไม่ได้นะครับสหรัฐก็ได้สิ่งที่สหรัฐต้องการด้วยนะครับผมคิดว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นนะครับเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าในช่วงเวลา สี่ ปีที่แล้วที่ประธานาธิบดีทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเนี่ย ความระหว่างอาเซียนกับสหรัฐมันเสื่อมทรามลงถึงที่สุดถูกต้องไหมฮะเ
อืมค่ะ
ฮะ
พราะว่าไบเดนเองก็ทำนโยบาย inward looking เนี่ยก็คือมองไปที่ตัวเองเป็นหลักใช่ไหมครับอเมริกาเป็นจุดศูนย์กลางอเมริกาต้องยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเ
ค่ะ
อืม
พราะฉะนั้นอเมริกาเองก็ไม่เคยมาร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนสหรัฐหรือว่าการประชุมสุดยอดผู้นำ East Asia Summit ที่อาเซียนเป็นเจ้าภาพเลย
อืม
แม้แต่ครั้งเดียวตลอดช่วงเวลาสมัยของโดนัลด์ทรัมป์สี่ปีนะครับ
อืม
เอ่อหรือถ้าส่งตัวแทนมาก็ส่งตัวแทนในระดับที่ไม่ใช่บุคคลสำคัญที่สามารถที่จะ ตัดสินใจได้นะครับเพราะฉะนั้นอาเซียนเองก็เคยถึงขนาดที่เดิน
อืม
walk out ออกจากห้องประชุมแล้วก็ส่งตัวแทนแค่ทรอยกาสามประเทศเข้าประชุมมาแล้วถูกต้องไหม
อืม
เพราะฉะนั้นตลอดสี่ปีของทรัมป์เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับสหรัฐมันเสื่อมทรามที่สุดนะครับ
อือฮึ
ในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยถึงแม้จะมีการประชุมแล้วไบเดนเข้าประชุมกับผู้นำอาเซียนแต่มันก็เป็นการประชุมแบบออนไลน์ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เท่ากับการได้พบปะเจอหน้ากันจริงๆแบบ onsite การเจอหน้ากันจริงๆแบบ onsite โดยที่อเมริกาเป็นเจ้าภาพแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆกระบวนการเปิดใจอ่ะในการที่จะลบรอยความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลา สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมานะครับเพราะนั้นกระบวนการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจของสหรัฐเนี่ยมันก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับแล้วก็สหรัฐเองก็
อืมค่ะ
ยิงประเด็นสำคัญสำคัญไว้หลายประเด็นนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการที่จะต้องพูดถึงความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจที่ต้องมีการยกระดับในเรื่องของมาตรฐานต่างๆ เหมือนกับที่เราเคยคุยกันไว้ในรายการของเราช่วงก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ ที่พูดถึงคาดการณ์กรอบความร่วมมือเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิก
ฮะ
ซึ่งมันยังไม่มาในการประชุมครั้งนี้
อืม
แต่อย่างน้อยมันเปิดประเด็นไว้บ้างแล้วแหละว่าเอ๊ะเราคงจะต้องพูดถึงการค้าการลงทุนซึ่งมันเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
การค้าการลงทุนซึ่งมีมาตรฐานที่สูงขึ้น โดยเฉพาะมาตรฐานเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วสหรัฐอเมริกาก็เริ่มเกริ่นๆแล้วด้วยแหละ เรื่องของ supply chain resiliency
อืม
หรือว่าความยืดหยุ่นยั่งยืนของห่วงโซ่อุปทานนะครับ ที่คงจะพูดถึงสินค้าสำคัญสำคัญ แล้วก็ได้มีการระบุไว้ในเอกสาร เขาเรียกว่าแถลงการวิสัยทัศน์ร่วมระหว่างอาเซียนกับสหรัฐด้วย นั่นก็คือเรื่องของ medical supply นะครับเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์
อืม
เรื่องของยา เรื่องของวัคซีน แล้วก็เรื่องที่จะกระทบกับเรามากก็คืออาหาร แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ สินค้าโภคภัณฑ์ ซึ่งตรงนี้คือพลังงาน แล้วก็สินค้าไฮเทคต่างๆ รวมถึง service ต่างๆ ที่มันจะเกี่ยวข้องนะครับ กับเรื่องของความยืดหยุ่นยั่งยืนของ supply chain ซึ่งนั่นก็แปลว่าเวลาเราพูดถึงความยืดหยุ่นยั่งยืนเนี่ย ปัจจุบันคำนี้ resiliency เนี่ย
ฮะ
มันถูกใช้เพื่อที่จะกีดกันไม่ให้ประเทศหนึ่งค้ากับอีกประเทศหนึ่ง
อืม
ในแง่ที่บอกว่าโอ้ยเมื่อคุณค้าขายกับประเทศอื่นมากเกินไปเนี่ย ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเนี่ย คุณจะไม่ยั่งยืนนะ เพราะคุณจะไม่สามารถที่จะเข้าถึงสินค้าบางอย่างได้
อืม
และในขณะเดียวกันก็ถูกใช้เป็นเครื่องกีดกันทางการค้าว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดคุณค้าขายกับประเทศนี้มากเกินไป หรือคุณค้าขายกับประเทศมากนี้เนี่ย มันอาจจะทำให้ความยั่งยืนของผมมันไม่มีด้วย
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นเอ่อเราก็เริ่มเห็นละนะครับ แต่ว่า เรื่อง Indo-Pacific Economic Framework เนี่ย จนถึงณปัจจุบันนี้เราก็ยังไม่ได้เห็นร่างนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร
อืม
เห็นแค่เพียงหลักการสี่ข้อ แล้วเราน่าจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งเดี๋ยวผมคงมาเล่าให้รายการนี้ฟังในครั้งต่อๆไป เพราะว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เนี้ย ประธานาธิบดีโจไบเดนก็จะเดินทางเยือนเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ
อืม อืม
ซึ่ง
อ๋อ
นักสังเกตการณ์ เกือบทั้งหมดเนี่ยก็คาดการณ์ว่ามาแน่เที่ยวนี้ Indo-Pacific Economic Framework
อืม
น่าจะเริ่มต้นจากการเจรจากับเกาหลีและญี่ปุ่น
อ่า
ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีท่านใหม่ของเกาหลีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฮะ
ยุนซอกยอนนะครับ แล้วก็นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะครับ ฟูมิโอคิชิดะเนี่ยทั้งสองคนก็ประวารณาตัวเองไปแล้วว่าได้เลือกข้าง
อืม
ที่จะทำนโยบายร่วมกับสหรัฐอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้นใน
อืม
เวทีเอเชียแปซิฟิกครับ
ครับอ่ะ
ค่ะอาจารย์
ฮะ
อาจารย์คะ เอ่อ จำได้ว่าเมื่อคราวที่แล้วที่ ที่อาจารย์เคยพูดว่า เอ่อ การไปพูดคุยกันครั้งนี้เนี่ย สหรัฐคงจะ คงจะพูดแน่แหละว่า
อืม
เอ่อ การ เรื่องการค้าระหว่างสหรัฐกับอาเซียนเนี่ยมันคงจะไม่ ไม่มีการให้สิทธิพิเศษ สิทธิประโยชน์อะไร ไม่ทราบว่าในครั้งนี้เขาพูดไหมคะ
เออ
ครับก็ก็ไม่ได้มีการพูดถึงเลยนะครับ เรื่องของการที่จะลดละเลิกภาษีหรือว่าเปิดตลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม อืม
หรือว่าพูดถึงเอ่อเป็นไปได้ไหมที่จะมีเรื่องของความตกลงการค้าเสรีอาเซียนสหรัฐไม่ได้มีการพูดนะครับ
ค่ะ อือฮึ
อืม
แต่ว่าเรื่องของการที่จะบอกว่าโอ้จะต้องมี มาตรฐานต่างๆมีประเด็นความมั่นคงต่างๆเนี่ยมีนะครับแล้วก็เท่าที่ผมทราบเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยู่ใน
อืม
Vision Statement นะครับแต่ว่าเข้าใจว่าสหรัฐเองก็ขอด้วยว่าขอให้
ฮะ
Patrol นะครับขอให้ Maritime Patrol หรือว่าคล้ายๆศรชลนะ <laughs> คือคือไม่ใช่กองทัพเรือแต่เป็นเรือตรวจการชายฝั่ง
อืม ฮะ
ของสหรัฐโคสการ์ดอย่างเงี้ย
อืม
มาปฏิบัติหน้าที่ในทะเลจีนใต้ได้ไหม
อืม
อ้าว
อ้าวอาจารย์ครับ <laughs> พอพอมีอย่างนี้ปั๊บเนี่ย
แล้วยังไงคะเนี่ย
เออแล้วทางทางจีนเขาจะขยับยังไงอะครับอาจารย์
ซึ่งทางจีนยังไม่ต้องขยับอะไรครับอาเซียนเองก็ไม่ไม่ happy กับสิ่งนี้ครับ
อืมอื
เพราะว่าเฮ้ย
อ๋อ
ม
คุณอยู่อีกซีกโลกหนึ่งแล้วคุณจะเอาเรือตรวจการชามฝั่งของคุณมาอยู่ในน่านน้ำของพวกผมเนี่ย
อืม
มันก็กระไรอยู่ถูกต้องไหมครับ
คุณก็คุณว่าคุณก็มาอยู่ในแม่โขงของเรานี่ก็
อืมค่ะ
<laughs> ก็ก็ก็เยอะแล้วเหมือนกันนะฮะเนี่ย
ก็ ใช่เพราะนั้นตรงประเด็นเหล่านี้ครับก็จะกลายเป็น hotspot ต่อไปนะครับ
อ๋อ
อืม
แล้วก็อันนึงที่เราคงจะต้องระวัดระวังด้วยก็คือเวลาสหรัฐพูดถึงเนี่ยหลายๆเรื่องมันก็มีความสุ่มเสี่ยงแล้วก็มันก็อาจจะต้องเอ่อตีความให้มันลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
อืม
อย่างเช่นสหรัฐบอกว่าโอ้ยเรื่องของน่านน้ำถ้าเกิดไม่เอาเรือเข้ามาก็เรายังไงก็ตามสหรัฐเนี่ยจะร่วมกันพิทักษ์เสรีภาพในการเดินเรือนะครับ Free and Open Navigation โดยสหรัฐเนี่ยจะยึดมั่นในหลักการสากลนะครับที่เรียกว่าอนุสัญญา
อืม
สหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเล United Nations Conference on the Law of the Sea ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง
อืม
ฟังดูเหมือนปกติถูกต้องไหมครับเพราะว่า
ฮะ
อืม
ยู เอ็น ซี แอล เอส ก็เป็นสิ่งที่ทั่วโลกยอมรับแต่เราต้องอย่าลืมนะครับว่าหนึ่งประเทศในหนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศของสมาชิกสหประชาชาติที่ไม่ได้ให้สัตยาบันและยอมรับ ยู เอ็น ซี แอล เอส เนี่ยประเทศนั้นชื่อสหรัฐ
อ้าว
อ้าว
<chuckles> อ้าว อีกแล้ว
นึกออกไหมบอกว่าเอ้ยเราจะต้องรักษากฎกติกานี้นะแต่ตัวเองอ่ะไม่ลงนามและไม่ให้สัตยาบันในกฎกติกานี้
อ้อ
นะครับหรืออย่างกรณีที่บอกว่าโอ๊ยสหรัฐเนี่ยอยากจะเป็นพันธมิตรกับอาเซียนมากเลยแล้วก็สหรัฐเนี่ยยึดมั่นในข้อเอ่อข้อตกลงนะครับของอาเซียนนะครับในเรื่องของสิ่งที่เราเรียกว่า The Southeast Asia Nuclear Weapon Free Zone นะครับก็คือ
ฮะ
อืม
ประกาศว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจะเป็นเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ สหรัฐก็บอกโอ้โหสหรัฐเห็นด้วยเต็มที่แต่อย่าลืมนะครับว่าสหรัฐเพิ่งคุยกับออสเตรเลียว่าจะถ่ายทอดเทคโนโลยีอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็โฆษณาด้วยนี่เป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดสิบปีเลยนะ
ฮะ
ที่สหรัฐจะถ่ายทอดอาวุธนิวเคลียร์ให้กับประเทศอื่นซึ่งไอ้ประเทศอื่นเนี่ยมันก็อยู่ที่รั้วบ้านของอาเซียน
ฮะ
อืม
นึกออกไหมฮะเหมือนกับเคารพกติกาว่าโอ๊ยบ้านนี้ห้ามนำอาวุธเข้ามาผมเคารพกติกาแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวผมติดอาวุธให้เพื่อนบ้านคุณนะ
ฮะ
อืม
แล้วหันเพื่อนหันอาวุธเพื่อนบ้านคุณเนี่ยมาทางคุณด้วย
อ่าอันนี้มันจะเป็นประเด็นที่กับทางออสเตรเลียไหมครับซึ่งเขาจะมีการเลือกตั้งประธานอ่านายกรัฐมนตรีวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับอาจารย์คิดว่าเรื่องนี้คนออสเตรเลียเขารู้สึกยังไงครับอาจารย์
ใช่ถูกต้อง เนี่ยครับก็ก็ตอนนี้หลายๆคนก็มองว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนข้างนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนฝักเปลี่ยนฝ่ายแล้วสกอตต์มอริสันไม่ได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกนะครับแต่ว่าจะกลายเป็นรัฐนายกรัฐมนตรีที่เอ่อมาจากขั้วตรงข้ามนะครับในวันที่
ฮะ
ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็อาจจะมีการพลิกโผหลายๆเรื่องนะครับเพราะว่าเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยแอนโทนีอัลบานีสนะครับซึ่งมาจากพรรคเลเบอร์
อืม
คะแนนมันสูสีมากปัจจุบันในรัฐสภาของออสเตรเลียเนี่ยเอ่อสกอตต์มอริสันมีที่นั่งอยู่
อืม
เจ็ดสิบสี่ ที่นะครับแล้วพรรคเลเบอร์ของแอนโทนีเนี่ยมี
ฮะ
หกสิบเก้า ที่นะครับแล้ววันนี้คะแนนนิยมมันแบบ
โอ้
เอ่อสกอตต์มอริสันห้าสิบเอ็ดเอ่อแอนโทนีสี่สิบแปด
อืม
เพราะนั้นมันก็ฉิวเฉียดกัน
อืม
ฉิวเฉียด
มากนะครับแล้วถ้าเกิดมีการเปลี่ยนขั้วเนี่ยพรรคเลเบอร์เองก็ยืนยันอยู่แล้วว่าไม่ไม่เอานโยบายที่จะแบบชักศึกเข้าบ้านโดยการติดอาวุธนิวเคลียร์แบบที่สกอตต์มอริสันเอาตัวเองไปผูกพันทั้งในยุทธศาสตร์
อืม
The Quad ทั้งในยุทธศาสตร์ออคัสครับ
อืมแล้วเนี่ยครับอ่ะนโยบายของสหรัฐกับกับอาเซียนตอนเนี้ยครับภายตอนนี้คะแนนนิยมของท่านโจไบเดนท่านก็ตกหวบหวบหวบแบบนี้ถ้าเกิดถึงคราวหน้าแล้วท่านไม่อยู่แล้วมันจะอยู่ไหมครับโครงการแบบเนี้ยครับ
อืม
ก็เนี่ยครับอันนี้ก็คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งอาเซียนเองก็ไม่แน่ใจด้วยมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่พูดถึงใน joint statement เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโอ้ยการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานนะ Build Back Better World ถูกไหมครับ
ฮะ
อืม
ฮะ
พูดถึงเรื่องของการ จัดการปัญหาโลกร้อนนะซึ่งอีกฝั่งหนึ่งในอเมริกาใน Republican น่ะเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ถูกไหมฮะ
ฮะ
เอ่อเพราะฉะนั้นเอ่ออาเซียนเองก็คงคงต้องคงต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่าอะไรก็ตามที่ไปคุยกับสหรัฐไว้เนี่ยถ้านโยบายของสหรัฐเปลี่ยนมันก็ไม่ต่อเนื่องนะครับ
อืม อืมค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องอย่าลืมด้วยว่าเอกสารที่เรียกว่า Joint Vision Statement เนี่ยมันไม่ได้มีผลผูกพันบังคับนะครับ
ฮะ
มันก็แค่เป็นการเจอกันแล้วก็แสดงวิสัยทัศน์ก็คุยคุยกันแล้วก็เออคิดว่าเราคิดไปในทางเดียวกันนะ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณต้องถูกบังคับให้ทำตามนี้นั้นนะ
อืม
อืมเป็นคำหวานเท่านั้นใช่ไหมครับ
เออ แต่แต่ที่แน่ๆการไปของบรรดาผู้นำอาเซียนในครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเก้าชาติก็ตาม ก็แสดงให้เห็นว่าเราไปอย่างมีศักดิ์ศรีสมภาคภูมิใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ฮะ อืม
เราไม่ได้ไปแบบผู้ขอ
ใช่ครับถูกต้องครับก็ไปอย่างครั้งนี้ก็ทำให้เรายิ่งเห็นนะครับว่าถึงแม้อาเซียนเองอาจจะมีประเด็นหลายๆประเด็นที่มีความขัดแย้งกันเห็นไม่ตรงกันนะครับ
ค่ะ
แต่ในเรื่องหนึ่งซึ่งอาเซียนเห็นตรงกันก็คือเรื่องของปฏิสัมพันธ์กับประเทศมหาอำนาจว่าเราเองไม่ต้องการที่จะให้มหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตามเนี่ยเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของเรานะครับแล้วเรา
อืม
อืม
เองก็ก็ยึดมั่นที่จะเป็นมหาอำนาจกลางแล้วก็ไม่ต้องการที่จะถูกลากเข้าไปอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะ
อืม
วันนี้ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ
กราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับฮะ
ครับยินดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ